ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิกันนะจ๊ะ หลับตา เบาๆ หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย รวมใจไปหยุดนิ่งๆ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่ 7 ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือนะจ๊ะ หยุดใจนิ่งอย่างสบายสบาย ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะ แล้วก็ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายเรา ผ่อนคลาย กล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกายให้สบาย ทำใจให้เบิกบานให้แจ่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง การทำใจของเรานะให้หยุดนิ่งๆอยู่ภายใน ไม่ใช่เรื่องยากมากเกินไป ยากในระดับที่ เราสามารถทำได้ เข้าถึงได้ แต่เรารู้หลักวิชา มันสำคัญตั้งแต่จุดเริ่มต้นตรงนี้นะจ๊ะ เริ่มต้นนั่นนะ ตั้งแต่นั่ง ปิดเปลือกตา ในระดับที่ปลื้นๆนิดๆ แล้วก็ทำความรู้สึก ในกลางท้อง เบาๆ สบายๆ แล้วก็ผ่อนคลาย เราต้องทำตรงนี้ให้เป็นนะจ๊ะ แล้วมันจะง่าย ผ่อนคลายก็ต้องผ่อนคลายจริงๆทั้งเนื้อทั้งตัว เปลือกตาหน้าผากศีรษะ คอบ่าไหล่แขน ทั้งสอง ถึงปลายนิ้วมือนะ ลองผ่อนคลายดูสิจ้าเนี่ยผ่อนคลาย ในขาทั้งสองทั้งเนื้อทั้งตัวขาทั้งสอง ถึงปลายนิ้วเท้าให้ผ่อนคลาย แล้วก็อย่าไปคาดหวังว่าเราจะต้องได้เห็นนู่นเห็นนี่เห็นนั่น เอาว่านั่งให้มันถูกซะก่อนถูกต้องถูกหลักวิชา แล้วก็นิ่งให้เป็นซะก่อน นิ่งในระดับที่มันไม่ตึง ไม่เกร็ง นิ่งแบบผ่อนคลาย นุ่มนิ่งนุ่มเบา เบาเบา เนี่ยทำตรงนี้ให้เป็นนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะเห็นว่ามันไม่ยากหรอก เนี่ย 2-3 ประโยคที่หลวงพ่อบอกไว้เนี่ยให้เป็น นิ่งให้เป็น นิ่งนุ่มให้เป็น นิ่งนุ่มผ่อนคลายให้เป็น ให้ใจใสๆอยู่เหนือความอยากได้ อยากเห็น อยากมีอยากเป็น ให้ใจเป็นกลางกลาง เดี๋ยวลองทำตรงนี้สิจ๊ะให้เป็นกลางกลาง แล้วก็ผ่อนคลาย ร่างกายทั้งเนื้อทั้งตัวเลย ให้สบาย ต้องสบายทั้งร่างกายและจิตใจนะจ๊ะ ทำจิตให้เลื่อมใสในพระเดชพระคุณหลวงปู่ แล้วก็นึกน้อม ใจหยุดนิ่ง กลาง รูป หล่อทองคำของพระเดชคุณหลวงปู่ พระผู้ปราบมารกันนะจ๊ะ รวมใจหยุดนิ่งๆนุ่มๆอย่างเบาๆสบายๆด้วยจิตอันเลื่อมใส เคารพเทิดทูนบูชาในองค์ท่านนะจ๊ะ ให้ใจนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆ พระเดชคุณหลวงปู่นะพระผู้ปราบมาร นี่เป็นเรื่องราวที่ สำคัญนักทีเดียว ที่ต้องปราบมาร เพราะว่ามารเป็นผู้ขวางขัดขวาง การทำความดี ของเรา มวลมนุษยชาติสรรพสัตว์ทั้งหลาย แล้วก็ กาย ต่างๆดั้งเดิมมากมาย ก็กดให้ตกต่ำเรื่อยกันมาเลย ตั้งแต่กายที่สวยงามดั้งเดิม จึงเป็นกาย ดั้งเดิมของเราเนี่ยแหละกายผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้ว เขาก็เอาบาปศักดิ์สิทธิ์กดลงมาอีก กด ลงมา ถอดเป็นชั้นๆเรื่อยมาเลย เป็นกายธรรมกายรูปภพเป็นกายรูปภพ เป็นกายทิพย์ กายมนุษย์ ละเอียดกายมนุษย์หยาบ เห็นไหมจ๊ะเยอะแยะไปหมดเลย มีภพมีภูมิรองรับ กายที่เป็นสุภะก็เปลี่ยนเป็นอสุภะมีปฏิกูล เกิดขึ้นตอน เมื่อเป็นกายมนุษย์หยาบ และก็ภพภูมิก็ให้แปรเปลี่ยนไป ตั้งแต่บังคับ สัตว์โลกขันธโลกก็บังคับอากาศโลกสิ่งแวดล้อม ดินอากาศฟ้าภูมิประเทศอะไรเยอะแยะไปหมดเลย ให้ผิดสภาพจากความเป็นจริงดั้งเดิม แล้วก็ให้ไปมาหาสู่กันลำบาก เป็นดินแต่เดิมเป็นแผ่นดินเดียวกัน ก็ เอาน้ำมาคั่นเอาภูเขามาคั่น แผ่นดินที่ราบเรียบก็ปูดขึ้นมาอีกแล้วเป็นภูเขาเหล่ากา มนุษย์จะได้ไปมาหาสู่ลำบาก แยกทวีปได้ก็แยกประเทศ แบ่งแยกมีพรมแดน แยกเรื่อยๆมาเลย มีจังหวัด อำเภอตำบลหมู่บ้าน ทางบ้านของตัวเองแยกๆกัน แล้วก็เอาภาษาขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมประเพณีที่แตกต่างกันเนี่ย จะได้ทะเลาะกันคุยกันไม่รู้เรื่อง มากีดมาขวางมากั้น หลายๆชั้นทีเดียว แม้พูดภาษาเดียวกันก็เหมือนต่างภาษา คุยกันไม่รู้เรื่อง ตั้งแต่นอกบ้านกระทั่งในบ้าน ครอบครัวเดียวกันก็ยังขัดแย้งกันได้ อยู่กันสองคนก็ขัดแย้งกันได้ แม้อยู่คนเดียว ยังขัดแย้งกับตัวเอง ยังไม่รู้จะเอาอยัางไง นี่ก็เป็นเรื่องราวของพญามารเลยคร่าวๆเยอะแยะไปหมดเลย ทวีปต่างๆ ก็จับแยกออก คำว่าทวีปคือโลก มีเขตแดนระหว่างทวีปเยอะแยะ ไปมาหาสู่ก็ไม่ได้ แยกทวีป แยกจักรวาล เป็นหมื่นโลกธาตุแสนโกฏจักรวาล กระทั่งอนันตจักรวาลนับไม่ถ้วนแยกไปหมดเลย เป็นเรื่องของพญามารทั้งนั้นนะให้ไปมาหาสู่กันไปได้ ไปรู้เรื่องรู้ราวกัน แยกหมดเลย แม้กายสุคติภูมิ ในเทวโลก ยังแตกต่าง มีนาคยักษ์คนธรรพ์ครุฑวิทยาธรกุมภัณฑ์ เทพบุตรเทพธิดา พรหมรูปพรหมแตกต่างกันไปหมดเลย เยอะแยะ ไม่ใช่เรื่องราวพญามารโดยเขากล่าวเยอะแยะไปหมด ก็ไม่เคยมีใครที่จะคิดแก้ไข ที่จะเอาทุกสิ่งหวนกลับคืนไปสู่ดั้งเดิมณจุดเริ่มต้น ที่สว่างไสวที่บริสุทธิ์ เมื่อมนุษย์อยู่ในสภาพอย่างนี้สรรพสัตว์อย่างนี้เนี่ย ฝ่ายบุญก็แก้ไข ปรุงแต่ง ปรับผู้ที่ พยายามมารบังคับบัญชาได้น้อย ก็กลั่นธาตุทำให้สะอาด สั่งสมบุญบารมี เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าภาคโปรด แต่ก็ยังตกอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรม ยังมีแก่มีเจ็บมีตายถอดกาย ชนะแต่กิเลสมารอย่างเดียว อีกสี่ฝูงยังไม่ชนะ ชนะก็ชนะ ในระดับพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด มีภพอายตนะนิพพานรองรับ เกิดขึ้น บังเกิดขึ้นทีก็โปรด สัตว์โลกที่ กว่าจะตรัสรู้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์เขา ต้องสร้างบารมีถึง แสนกัป คือโลกเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วเสื่อมสลายไปอย่างเนี้ยแสนครั้ง แต่ละครั้งก็ห่างกันมากกว่าจะบารมีเต็มเปี่ยม30 ทัศที่จะรองรับคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นพระอรหันต์พระอริยะเจ้า ต่างๆ ผู้ที่เบื่อมนุษย์ ปลีกวิเวก ก็สั่งสมบารมีเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า ก็อยู่ในขอบเขตของภาคโปรด ก็โปรดก็ไปได้ระดับหนึ่งทำหน้าที่เหมือนกระทรวงศึกษา เรียกว่าพระบรมครู หรือพระบรมศาสดา ด้วยเหตุนี้แหละ ภาคปราบจึงไปชุมกันทั้งหมด หมดธาตุหมดธรรมตั้งแต่เริ่มมีธาตุมีธรรมมีเห็นมีจำมีคิดมีรู้ มีทุกสิ่งเกิดขึ้นประชุมพรึบหมดเลย ล้วนจะเป็นพระต้นธาตุนับพระองค์ไม่ถ้วน ประชุมคัดบุคคลได้เหมาะสม ลงมาเกิดทำหน้าที่ ปราบมาร ปะทะกับพญามาร เหมือนกระทรวงกลาโหมอย่างนั้นแหละ ก็ทรงสั่งลงมาเกิด เพื่อทำภารกิจตรงนี้ แต่ทั้งภาคโปรดภาคปราบก็ ส่งเสริมกันแต่ทำกันคนภารกิจ ไม่ขัดแย้งกัน เสริมกันไป ภาคโปรดโปรด ได้จำนวนหนึ่งก็เข้าสู่อายตนะนิพพานไป แต่ค้นเท่าไรสรรพสัตว์ก็ไม่หมดสักที สภาพปราบก็ค้นทีเดียวเลย แต่มันนานหน่อย ที่เราคุ้นเคยคำว่าที่สุดแห่งธรรมนั่นแหละ เพราะต้นธาตุคือ ปฐมธาตุ ดินน้ำลมไฟวิญญาณอากาศธาตุ ที่แรกๆอ่ะ ไม่ใช่ตรงกลางๆหรือไปปลายหรือท้ายๆ ประชุมกันแล้วก็ส่งมาผู้ที่ส่งมาคือพระเดชพระคุณหลวงปู่ เพราะฉะนั้นลูกทุกคนต้องทำจิตให้มันเลื่อมใส ใจให้มันใสใส สว่าง นึกถึงท่านที่กลางกายให้มันชัดๆ แจ่มใส เพราะท่านมี พระคุณกับเรามากมายสรรพสัตว์สรรพสิ่งทั้งหลายได้ นี่เป็นเรื่องที่สำคัญ ที่ไม่ได้นำมาเล่าสู่กันฟัง ในยุคที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ก็รู้ในเฉพาะโรงงานทำวิชา ไม่ให้กระเด็นออกมาข้างนอก นานๆท่านก็เทศลำพึงมานิดหนึ่ง แต่ก็ค้างคาใจไม่ลงรายละเอียด จั่วหัวเอาไว้เท่านั้นเอง เป็นสารบัญ ของการที่จะศึกษาเรียนรู้ให้รู้จักท่านพอ สังเขปพอคร่าวๆ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ย ให้ลูกทุกคนทำใจให้ละเอียดนะจ๊ะ